ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ไอ้เปียกหรือคุณเอนเดอร์แมนได้ออกตามหาพี่เจี๊ยบเพื่อจะไปเล่นด้วย สุดท้ายก็ได้มาพบกันที่สภาครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เจอกับคนในหมู่บ้านคุณพึ่งด้วยครับ แต่จู่ๆคนในหมู่บ้านคุณพึ่งก็บอกว่าเขาไปขุดหลุมศพของนายกทำไม พวกเราก็เลยจะไปเช็คดูกัน สุดท้ายก็พบว่าโครงกระดูกของนายกได้หายไป หลังจากนั้นผมก็เลยจะกลับบ้าน แล้วก็ได้พบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ดูน่ากลัวมาก หลังจากนั้นนะครับผมก็เดินทางกลับมาทางประตูนรกนะครับ กับพี่เจี๊ยบนะครับแล้วก็น้องจุ๊บนะครับ เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็บังเอิญไปพบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งด้วยครับ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเราจะปะพับไป bedrock ยังไงก็ปลอดภัยสุดเนาะ
ลงมาหน่อยได้ไหม
ฮะ
ลงมาหน่อยได้ไหม
ฮะ
แพนด้าเอง
ฮะ
ลงมาหน่อยได้ไหม
เอ้า
ผมจะบอกว่า
เดี๋ยวพวกคุณมาได้
แม่ผมตาย
ฮะ
ฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ
แม่ผมโดนฆ่า แม่ผมล่องหนไปอยู่กับคนเยอะๆอะเพราะว่าผมก็ล่องหนเหมือนกัน
เอาอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำแม่ผมอ่ะเพราะ
คุณเออ
โอ้
เป็นกระต่ายอ่ะ
บอบบางด้วย
อุ้ย
เขาทำอะไรไม่ได้แน่นอน ผมว่าผมผมไม่เหลืออะไรแล้วอะ
เออคุณใจเย็นๆนะ
ไม่เป็นไรนะ ยังมีพวกเราอยู่ ผมคิดว่าคุยในนรกน่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ เราเลยเลือกที่จะมาคุยกันที่บ้านคุณพึ่งครับ ผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
เรื่องจริงครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นนะคือมีคนทำให้เห็นตัวแม่ผมแต่เขาไม่เห็นผม ก็มีคนทำให้แม่เห็นแม่ผมอะแล้วเขาก็เดินตามแม่ผมไปฮะทั้งทั้งที่แม่กับผมคือจะมาดูด้วยกันว่าทำอะไรกัน แล้วแล้วเขาก็ตายต่อหน้าผมเลยอะ
โอ้
น่าสงสารมากเลยอะ
ยังเด็กน้อยอยู่ด้วยเจอเรื่องแบบนี้
ผมไม่ควรทำอะไรแล้วอะตอนเนี้ย
จากที่ฟังน้องแพนด้าพูดมาก็สรุปได้คร่าวๆก็คือ น้องแพนด้ากับแม่ของเขานั้น ได้ทำการกินยาล่องหนเพื่อที่จะได้ไปแอบฟังว่าเขาคุยอะไรกัน แต่บังเอิญฝั่งนั้นอ่ะเขารู้ว่ามีคนมาแอบฟังก็เลยได้ตีแม่เขาไป
พี่ต้องให้เวลาเขาหน่อย
อืมก็ต้องให้เวลามันก็ ขึ้นอยู่กับตัว ตัวน้องอะนะว่าน้องจะแบบ ออกจาก move on ได้แค่ไหนแต่จริงๆมันก็ยากแหละ
เขาเลี้ยงผมมาต้องนานอะ ผมอยากรู้ว่าคนนั้นใครอะผมอยากรู้มากเลยอะ
เพราะว่าทางทางพวกพี่เจี๊ยบก็ไม่รู้เหมือนกันไงเพราะพวกพี่เจี๊ยบไม่รู้เรื่อง
ตรง ต่อหน้าสภาเลยนะ
บนสภาเลยเหรอ
ข้างหน้าสภาเลยอะบันไดด้านซ้ายมืออะ
พวกพี่เจี๊ยบไม่รู้เลยเด็
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตรงโรงพยาบาลอะ ผมว่า ผมว่าผมไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วอะ
อ้าวแล้ว
เดี๋ยวคุณจะไปไหนน่ะ
แล้วไปอยู่ไหนอะ
แพนด้าจะไปไหน
สักที่หนึ่งอะผมไม่อยากให้พวกพี่เป็นอะไรด้วยอะ
อะไรแพนด้าแพนด้าอยู่กับพี่แพนด้าแพนด้าไม่ต้องไปไหนแพนด้าอยู่กับพี่
อี อีอีสภาพอย่างนี้อย่าอยู่คนเดียวเลยดีกว่า มันจะทำให้แย่กว่าเดิม
แพนด้าแพนด้าไม่ต้องไปไหนพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลแพนด้าให้ดีเหมือนที่แม่แพนด้าดูเว้ยพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลแบบนั้นพี่ขออย่างเดียวขอให้แพนด้าอยู่กับพี่อยู่กับ พวกพี่ ขอร้อง อย่าไป
โอเคผมจะไม่พูดผมจะอยู่นี่ผมจะอยู่ผมจะอยู่เพื่อพวกพี่แล้วกัน
พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลแพนด้าให้ดีแล้วพี่จะไปหาว่าคนไหนฆ่า ฆ่าเขาพี่สัญญา
ผมจะ ไม่ลืมผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนปิดคอเขาเอง
ไอ้เปียกพาน้องไปนอนไปเปียกไปน้องพูดไม่รู้เรื่องแล้วไป
มาครับไปนอน
ระวังระวังหัวนะ
เข้มแข็งก่อนนะครับ เราต้องอยู่เพื่อแม่ของเรา
จะพยายามแล้วกันนะพี่
ต้องอย่าให้การจากไปของแม่ต้องเสียเปล่า อ้าว
<laughs>
<laughs> กำลังเศร้าเลยอะ
เออ ก็เออ
<laughs>
ก็เรารู้สึกผิดเลย มันสก็เราจะรู้สึกผิดก็รู้สึกผิดเลยอยู่ๆก็พูดมัน
อะไรวะนี่ <laughs> มาแล้วครับ
ตรงๆอะนะคือ ไม่ว่าไงพี่จะไม่ออกตัวไปสู้นะเว้ยคือเราจะเอาแค่เราให้รอดอะเราต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดีที่สุดลูกพี่บอกไว้
โอเคครับ ผมลืมแนะนำเลย คนข้างๆของผมเนี่ย ก็คือพี่บุยครับ เป็นคนในหมู่บ้านที่ผมกำลังอาศัยอยู่ด้วยครับ เดี๋ยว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 ขอพูดก่อนได้ไหม ชื่อบุยหรือเปล่าวะ <laughs> คือผมจำไม่ได้อะ <laughs> ปกติก็เรียกแค่พี่อย่างเดียวอ่ะเออ
ฮัลโหล
ไงบ้าง ฮัลโหล
เขาเข้าบ้านนอนไปแล้ว
หลับไปแล้วเหรอ ไอ้จุ๊บไปไม่ไหวใช่ไหมจะอยู่นี่ก่อนไหม อยู่กับเปียกที่นี่ไหม ให้ผมผมฝากน้องผมกับน้องผมสองคนไว้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
คุณพึ่งไม่ใจร้ายใช่ไหมอ่ะ
ถามค่ะ ไม่ไม่ใจร้ายค่ะไม่ใจร้าย
นะอะไรครับ
อันนี้คือเรายังไม่นอนแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ครับ พอดีมีอะไรให้คิดนิดหน่อย
สงสารสงสารน้องเขามากเลยอะรู้สึกรู้สึกผิดเลยอะแบบโอ๊ย
ใช่น่าสงสารมาก โดนแม่โดนรุมทำร้ายอ่ะ
ต่อหน้าต่อตาคุณ
เอาจริงเหรอ
คือเรา ใช่ตั้งเราสามสี่คนอะรวมแบทแบร์ได้สี่คนใช่ไหมคือยืนอยู่ตรงนั้น แล้วคืออยู่ๆเขาก็กดแบบอะไรเขาไม่รู้ว่าเราเขาเห็นคนล่องหนอะแต่เขาเห็นแค่คุณโมโฮมิคนเดียวอะแล้วแล้วเขาก็ไล่เขาก็วิ่งไล่กันอะคุณแล้วเขาก็บอกว่า
โอ้
เหมือนตอนแรกเขาบอกว่าเออเหมือนเขาอยากจะจับแบบเป็นๆก่อนนะคะแต่แบบดันมีคนนึงแบบตีตายเลยอะค่ะ
โหน่าสงสารอ่ะ เพราะตัวเล็กๆเองนี่
ตอนแรก ใช่ค่ะตอนแรกทางนี้ไม่คิดว่าตายคิดว่าเขาแบบจับ Ender Pearl กลับมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่ามันมันมันไม่มันไม่มีอะไรเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว เด็กตัวแค่นั้นนะคุณต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย
ก็เข้าใจความรู้สึกเขานะแบบอยากจะเอาคืนคนที่ทำแต่แต่แบบน้องเขาก็ยังเด็กอะ
ไอ้แกงพวกนี้นี่มันจริงๆเลย
เห็นคุณเจี๊ยบเขาว่ายึดเมืองแล้วไงคะ
ฮะ
ก็ตะกี้เขาก็เห็นตะกี้เขาคุยกันอยู่
จริงเหรอครับ โอ้ไม่นะ แสดงว่าเราจะเดินไปทางไหนก็ลำบากหมดดิ น่าจะเป็นแก๊งงึกงักครับ ผมก็โดนแก๊งนั้นทำลายหมู่บ้านผมเหมือนกัน ในตอนนี้ผมและน้องจุ๊บต้องพักที่หมู่บ้านครูพึ่งไปก่อนครับ เพราะว่าถ้ากลับไปตอนนี้คงไม่ปลอดภัย ตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มโจรจะยึดจุดสปอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยึดที่ไหนอีกบ้าง ทางที่ดีเราพักที่หมู่บ้านครูพึ่งไปก่อนครับ